เจ้าเหมียวจอมซ่ากับบทเรียนราคาแพง การครั้งหนึ่งมีแมวชื่อเจ้าเหมียวจอมซ่าซนสุดๆชอบปีนป่ายท้าทาย วันหนึ่งเจ้าเหมียวเห็นกำแพงสูงมีเถาวัลย์น่าปีนมาก เจ้าเหมียวคิดว่าตัวเองเก่งกระโดดเกาะเถาวัลย์อย่างมั่นใจ ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ มันคิดในใจอย่างอวดดี แต่พอปีนไปครึ่งทางเถาวัลย์เริ่มเปราะ เจ้าเหมียวเริ่มลื่นตกลงมาหัวขมำเจ็บมากร้องเมียวเสียงดัง ชาวบ้านช่วยประคองเจ้าเหมียวอายมากเริ่มคิดได้ว่าตัวเองประมาทลืมประมาณตนไปเสียสนิท หลังจากนั้นเจ้าเหมียวจะคิดก่อนทำเสมอประเมินตัวเอง และสถานการณ์อย่างรอบคอบไม่ทำอะไรเกินกำลัง เจ้าเหมียวยังสนุกเหมือนเดิมแต่รู้จักระวังตัวมากขึ้น ไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายโดยไม่คิด น้องๆเห็นไหมว่าการรู้จักประมาณตนเองสำคัญมาก ก่อนทำอะไรต้องคิดให้ดีก่อนนะจะได้ไม่เจ็บตัวเหมือนเจ้าเหมียว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์บอกพี่ๆหน่อยนะว่าน้องๆได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้าง แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย